สวัสดีครับช่วงของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ในช่วงนี้นะครับ เราจะมาคุยกับเสหนุ่ยนะฮะ พันเอกดรอรรถสิทธิ์ หัตถีธรรมวันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจไทยในอีก10 ปีข้างหน้าว่าโมเดลจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างสวัสดีครับเสหนุ่ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
มันจะรอดปีนี้ปีหน้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เราต้องมองไกลไปข้างหน้าด้วยใช่ไหมฮะ
อ่ะ ถูกต้องครับคือการทำธุรกิจเนี่ย แน่นอนนะระยะสั้นก็ต้องมองระยะยาวก็ต้องมองนะเพราะว่า มันก็จะได้เห็นโอกาสในอนาคตว่าเราจะปรับตัวยังไงนะ ตัวระยะสั้นเนี่ยก็คือเฮ้ยจะเอาตัวรอดยังไง ในสิ่งที่เราเจออยู่ก็ต้องคิดทั้งสั้นทั้งกลางทั้งยาวนะฮะ ก็ คือที่มาที่ไปของเรื่องราวที่จะเอามาคุยกันในวันนี้ก็เป็นข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะฮะ ล่าสุดเลยก็คือ รู้สึกจะเป็น TDRI ที่เขาจัดสัมมนานะก็เชิญ ผู้เชี่ยวชาญนะ ที่ มองเรื่องเศรษฐกิจการเมืองนะแล้วก็มามองว่าเฮ้ยอีก ในเมืองไทยประเทศไทยเนี่ยเราควรจะปรับตัวยังไงนะในทุกภาคส่วน นะก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะผมก็เลย ลองเอา สิ่งที่เขาพูดเนี่ย แล้วเอาตัวกรอบความคิดของไอ้ตัว Business Model Canvas เนี่ยมาจับนะ เอ๊ะ ไอ ประเทศไทยเราถ้าเกิดเรามองว่าเป็น Business Model เนี่ยมันจะปรับตัวไงในช่วง 10 ปีนะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็สรุปมาให้ฟังนะเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ในข่าวเนี่ย ก็มีสาระสำคัญซึ่งบอกว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังอยู่บนแยกสำคัญของเศรษฐกิจโลกนะ ซึ่ง เมื่อข่าวเมื่อเร็วๆนี้นะฮะก็เราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเราเริ่มวาง position strategic position ที่แตกต่างจากในช่วงรัฐบาลหลายรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นมองให้เห็นความชาญฉลาดที่ในการที่จะทำอะไรเนี่ยคือการเอามืออาชีพมาทำใช่ไหมพี่จิระนะฮะแต่ที่จะให้นักการเมืองที่มองแต่เรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองแล้วก็คิดอะไรที่ไม่ค่อยเข้าท่าให้กับประเทศเนี่ย พอเรามืออาชีพมาทำเนี่ยเราก็ในสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตเนี่ยเจอ ทั้งเรื่องหลายเรื่องหลายราวก็ ไอการคิดที่เป็นระบบเนี่ยมันก็ช่วยนะฮะอันนี้ย้อนกลับมาที่เรื่องราวของสัมมนานี่ก็บอกว่า ตอนนี้ประเทศไทยนะฮะแรงงานไทยกำลังลดลง 5 ล้านคนนะฮะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของ aging society ใช่ไหม คนที่เป็นคนทำงานมันก็ลดน้อยลงนะฮะผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้น 7 ล้านคนนะฮะ โลกกำลังเปลี่ยนจาก globalization นะฮะ เป็น geopolitics economy นะฮะ อันนี้เห็นชัดๆเลยนะฮะประเทศ คือไอ้คำว่า geopolitics economy เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องใครจะอยู่รอดอ่ะมันเป็นเรื่องของการวาง position ให้สอดคล้องกับ geopolitics
ครับ
economy เหมือนกับที่ไทยเรากำลังทำอยู่ตอนนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นไทยเนี่ยเราจะอยู่เฉยๆแบบเดิมๆไม่ได้อีกแล้วนะฮะ ทั้งทุกระดับอะตั้งแต่คนทั่วไปธุรกิจหรือว่าการเมืองก็ต้องปรับเปลี่ยนไปถ้าเกิดไม่ปรับเปลี่ยน ก็จะแย่นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยกเครื่องโมเดลประเทศไทยใหม่นะนี่คือเป็นข้อสรุปจากงานสัมมนา
ครับ
ที่ทางกรุงเทพธุรกิจเขาเอามานำเสนอนะฮะ คราวนี้ ในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่า ไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นข่าวเศรษฐกิจทั่วไปฮะพี่จิระแต่ว่ามันเป็นสัญญาณเตือนของประเทศทั้งประเทศเลย ที่เราจะต้องมามองนะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวมันไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยแล้วคนทั่วไปหรือธุรกิจ อาจจะยังไม่ต้องสนใจจริงๆแล้วมันไปด้วยกันนะเพราะฉะนั้นเรื่องราวเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์นะ ในเชิงของการวางแผน นะในเชิงของการมองนะ มันก็เลยออกเป็นหัวข้อที่เราคุยกันในวันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขอเข้ารายละเอียดนิดหนึ่งฮะพี่จิระก็คือ ตอนเนี้ย สิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของประเทศไทยนะฮะมีอยู่3เรื่องด้วยกันก็คือ โครงสร้างประชากรครับพี่จิระก็ตามที่บอกไปคือแรงงานหายไป5ล้านคนนะฮะ
อืม
ประเทศเขาผลิตได้น้อยลงเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าแรงงานหายไป5ล้านคนเนี่ย มันหมายความว่า ในเรื่องของการหา resource เรื่องแรงงานอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปพึ่งพิงประเทศเพื่อนบ้านนะเราจะวางกลยุทธ์ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องไปคิดเพราะว่า มันหายไปตั้ง5ล้านคนนะ
ครับ
ฮะผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น7ล้านคนภาระรัฐเพิ่มขึ้น นะฮะ ถ้าไม่เปลี่ยนโมเดลเศรษฐกิจประเทศไทยจะโตไม่ได้นะฮะเพราะว่าเราไอ้พวกนี้มันหายไปไงโครงสร้างแต่ก่อนอะไรเป็นระฆัง ระฆังคว่ำใช่ไหมฮะพี่ละ
ครับ
ฮะ แล้วก็ พลังงานและภูมิรัฐศาสตร์กำลังเปลี่ยนเกมนะฮะโลกกำลังไปสู่พลังงานสะอาด นะฮะเทคโนโลยีดิจิทัลนะฮะ supply chain แบบกระจายตัวนะฮะใครปรับทันเนี่ยก็ได้เปรียบใครช้าก็ถูกทิ้งนะนี่คือเรื่องที่สองนะพลังงานและก็ภูมิรัฐศาสตร์นะฮะ สามไทยเป็นผู้เล่นกลางกระดานนะฮะซึ่ง เราเห็นได้ชัดเลยเนี่ย มาเกมที่ช่วง2-3วันนี้นะที่มีภาพคุณอนุทินมีภาพคุณรัฐมนตรีพาณิชย์นะคุณสุภจีใช่ไหมผมไม่แน่ใจจำชื่อผิดป่ะ
ใช่ครับ
ฮะเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าเราเริ่มเล่นเป็นบทบาทเหมือนผู้เล่นกลางกระดานแล้วมันคล้ายๆย้อนกลับไปเหมือนสมัยร5พี่จิระ ตอนนั้นที่เราต้องเจอทั้ง ฝรั่งเศสเจอทั้งอังกฤษแต่เราก็เล่นเกมนะเราก็ไปผูกมิตรกับรัสเซีย ไปจับมือไปคือภาพลักษณ์ให้มันดูทันสมัยขึ้นให้ประเทศไทยไม่ธรรมดานะเพราะนั้นผมก็เคยตามที่เคยคุยกันเนี่ย ที่เราบอกว่าเฮ้ยประเทศไทยเราจะไปรอดไหมนะคือประเทศไทยเราเนี่ยถือว่า จะเรียกได้ว่าเป็น expert ในการวาง strategic position เลยเพราะว่า เรารอดมา ในหลายยุคหลายสมัยก็ด้วยเรื่องนี้เพราะฉะนั้น ต่อไปเราก็คงจะรอดต่อไปนะด้วยความมันเป็น unique ของประเทศไทยนะฮะ ไอ้ความเป็นผู้เล่นกลางกระดานเนี่ยไทยไม่ใช่มหาอำนาจแต่เป็นประเทศที่เลือกข้างไม่ได้ แต่ถ้าใช้ภูมิรัฐศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ ภูมิรัฐศาสตร์รวมถึงพลังของไอ้ culture ต่างๆนะฮะความที่เป็นสถาบันทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็นต้นทุน ที่สำคัญมาก ของประเทศไทยที่เราจะอยู่ในเกมของ อำนาจในยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะ แล้วเราก็ มีศักยภาพที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อของอาเซียนได้นะฮะด้วยหลายๆอย่างนะครับ อันนี้นะฮะ เรายังขาดอะไรอยู่ฮะพี่จิระถ้าเกิดเราตอนเนี้ยที่พูดไปเนี่ย เป็นเหมือนเป็น ตัวแปรหลักที่เราจะใช้กำหนด Future Scenario ของ Thailand Business Model เนี่ย
ขาดผู้นำที่จะมาชูธง
เราก็ต้อง
นะฮะว่าเราจะไปสู่จุดนี้ เพื่อจะเรียกร้องความร่วมมือร่วมใจกันที่จะนำไปสู่จุดดังกล่าวขาดคน leader
ฮะ หมายถึงว่าพี่จิระหมายถึงว่าเรายังขาดคนนี้อยู่ใช่ไหมฮะ
ขาด leader ขาด leader ที่จะมาชูธงนำเรื่องนี้
อ่าอ่า
ถ้าหลักการใครๆก็อาจจะรู้นะฮะแต่ว่าใครจะมา บอกให้คนที่ อีก60 ล้านคนเนี่ย ขับเคลื่อนตามเป้าหมายนี้เป็นเรื่องที่ยาก
อืม ก็ ท้ายสุดมันก็ต้องมาลงที่คนที่จะขับเคลื่อนนี้ก็หนีไม่พ้นรัฐบาลใช่ไหมครับพี่จิระแต่คราวเนี้ยใครจะมาเป็นรัฐบาล
ใช่ครับ
คือผมบอกเลยว่า คนที่จะตัดสินใจ ว่าใครจะมาเป็นคนขับเคลื่อนคือคนไทยเนี่ยนะฮะผมมองว่า กรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่สิ้นคนดีไม่สิ้นคนเก่งหรอกมีคนเก่งเยอะ
ครับ
แต่เราจะให้ใครมาเป็นผู้นำเนี่ยคนที่จะตอบโจทย์นี่ก็คือ คนไทยเนี่ยนะครับพี่จิระ เราหลายสิบปีเราเลือก คืออำนาจประชาชนเนี่ยแหละเป็นคนตัดสินเพราะฉะนั้น ครั้งการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยจะเลือกใครเนี่ย ก็ต้องคิดหนักอ่ะอย่าเลือกเพราะ แบบที่เคยเป็นมานะเพราะถ้าเกิดเราเลือกคนแบบที่เคยเป็นมาเราก็จะได้คนแบบพวกนั้นน่ะ ที่มานำอะไรไม่ได้นำเราเข้ารกเข้าพง นะอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคือ
บางทีก็ให้ตังค์เยอะอ่ะบางทีก็อดใจไม่ได้ ให้หัวละพันสองพันนะ ผมเห็นเยอะเลยไปรับเงินมาเลือกตั้งมีอยู่เยอะด้วย
ก็ต้องชั่งน้ำหนักละอันนี้คนไทยต้องตอบคำถามตัวเองนะครับพี่อันเนี้ย ไม่มีใครช่วยได้ถ้าเกิดว่ายังเห็นแก่พวกนั้นประเทศไทยเราก็จะกลับไปเป็นเหมือนที่เราเป็นนะเราก็จะได้นักการเมือง ที่เป็นอย่างที่เป็นอันนี้ ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะเป็นไปอย่างตามที่เราคิดหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมก็ถือว่า ก็ว่ากันไปนะฮะก็รอดูนะฮะ แต่ก็เชื่อว่าโอเคเราเรียนรู้อะไรมาเยอะแล้วนะฮะเราก็ต้องน่าจะปรับตัวนะฮะ นะฮะ <coughs> โอเคอะไรนะอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะฮะพี่จิระ
นะ
นะฮะแต่เราไม่ยอมอดเปรี้ยวเราก็จะ เหมือนเดิมอ่ะนะฮะตัดสินใจเอาเองว่าอยากจะได้ไงนะฮะ โอเคนะครับคราวนี้ โมเดลที่เราขาดในปัจจุบันนี้คืออะไรนะฮะอุตสาหกรรมไทยมีมูลค่าเพิ่มต่ำ เพราะว่า เราเป็นฐานผลิตราคาถูกของต่างชาตินะฮะเราไม่ใช่ value creator เนี่ยมันก็คือสิ่งที่จะต้องปรับแล้วนะฮะ จะเพิ่มมูลค่ายังไงนะฮะภาครัฐมีบทบาทเยอะเกินไปนะฮะ ไอ้ระบบอนุญาตกฎหมายนู่นนี่นั่นทำให้ธุรกิจโตช้า นี่คือเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคนะฮะ คือพูดง่ายๆภาครัฐเนี่ยให้ความอ่อนตัวกับภาคเอกชนน้อยเกินไปนะฮะ แล้วก็เราลงทุนด้านอนาคตน้อยเกินไปนะฮะ R&D ต่ำอันนี้ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะฮะ
นี่จะลงทุน
ทักษะแรงงาน นะ
แจกคนละครึ่งอีกแล้ว สองครั้งนี่ก็น่าจะสักแสนล้านแล้วเนี่ย
ก็อันนี้ก็เป็นระยะสั้นครับพี่
แสนล้านนะเอามาทำอะไรได้เยอะนะ
ฮะ ครับ ก็ว่ากันไปก็คือบางทีมันก็เหมือน จะไปซ้ายสุดก็ไม่ได้นะจะไปขวาสุดก็ไม่ได้ไอ้จุดที่มันอยู่ตรงกลาง
ครับ อ่า
นะฮะ แต่ในมุมผมนะครับพี่ผมว่าไอ้คนละครึ่งเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคนะ work นะเพราะว่า
ครับ
ไปเห็นตามตลาดตามอะไรเนี่ยมัน
ครับ
เงินมันสะพัดขึ้นอ่ะนะฮะเงินกำลังจะหมุนมานะฮะ
อ่า เดี๋ยว พอเงินหมดรอบนี้ก็หงอยเหมือนเดิมนะ อืม
ก็หงอยก็เดินก็คือระยะสั้นก็ต้อง ก็ช่วยได้ประมาณนี้นะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมาแก้ไอ้สามตัวนี้แหละฮะพี่จิระนะฮะ value creation
ครับ
ภาครัฐก็ต้อง มันจะมีคำอยู่ที่เรียกว่าไอ้ PPP อ่ะ
อ่า
ภาครัฐเนี่ยต้องใช้เรื่องนี้ให้มาก
อืม
อันนี้ถ้าเกิดเรามีรัฐบาลที่มีหัวคิดในเรื่องเนี้ยนะฮะ เราจะขยับเขยื้อนอะไรเพราะเมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพนะพี่แต่ถ้าเกิดเรามีผู้นำที่ดีผู้นำที่มองการไกลผู้นำที่ไม่ได้มองแต่เรื่องผลประโยชน์ของพรรคเนี่ย
อืม
ประเทศไทยเรามันจะไปโอ้โห เยี่ยมเลยนะฮะเหมือนกับที่อะไรนะ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ใช่ไหมพี่ก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการคอร์รัปชันนะ ประเทศไทยเนี่ยสามารถเอาทองคำถนนเนี่ยสามารถสร้างด้วยทองคำได้ครับพี่ หม่อมคึกฤทธิ์ท่านพูดไว้ นะฮะ ก็ว่ากันไปนะฮะก็คือเราลงทุนด้านอนาคตน้อยเกินไป R&D ต่ำทักษะแรงงานไม่สอดคล้องกับตลาดสตาร์ทอัพอ่อนแอเพราะฉะนั้นคำถามก็คือ เราจะออกแบบประเทศไทยยังไงนะในอีก10 ปีข้างหน้านะคือต้องปรับฮะ แต่ปรับได้ปรับน้อยนะฮะก็ต้องปรับไปเพราะถ้าเกิดไม่ปรับเนี่ยจะมารอคนละครึ่งก็คงต้องไปกู้ IMF อีก20รอบอะนะฮะ คราวนี้ เราจะปรับยังไงครับพี่ก็คือ มาดูที่องค์ประกอบแรกก็คือไอ้ตัว customer segment นะฮะก็คือ ไอ้ใน10 ปีข้างหน้าเนี่ย ประชาชนทุก แรงงานลดลง นะฮะจะทำไงผู้สูงอายุ ที่ต้องการสุขภาพเพิ่มขึ้นจะทำยังไงนะฮะภาคธุรกิจไทยต้องการอุตสาหกรรมใหม่นะฮะนักลงทุนและสตาร์ทอัพที่ต้องการระบบสนับสนุนนะฮะตลาดอาเซียนที่ต้องการการบริการจากไทยนะฮะ ก็คือประเทศไทยเนี่ย คือไอ้คำว่า customer segment เนี่ยก็คือไทยต้องเป็นประเทศที่ให้บริการได้หลากหลายและมีมูลค่าสูงขึ้น
ครับ
นะเราอย่าไป คือถ้าเกิดผมพูดนะพี่ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเราชอบเพ้อฝันตามคนอื่นน่ะอยากจะเป็นเสือตัวที่ห้าอยากจะเป็นประเทศนิกอุตสาหกรรมใหม่แต่บางทีถามว่ามันดีไหมมันดีแต่ว่าบางทีเราไม่ได้มองแก่นของเราจริงๆเรา strength เราคืออะไรมันเหมือนไปแห่กันตามกระแสอะไรเงี้ยตอนนี้มันต้องเลิกตามกระแสแล้วเรามามองตัวตนว่าเฮ้ย เรามันจะไปยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ คราวนี้พอมาพูดถึงไอ้ตัว value proposition คือ ในเชิงของ business model ใช่ไหมเราจะต้องนำเสนอคุณค่าที่เราทำได้ดีที่เราเจ๋งอ่ะนะ
ครับ
ก็คือ ศูนย์กลางพลังงานสะอาดในอาเซียนนะเพราะประเทศไทยเนี่ยเราก็มี ทรัพยากรอะไรพวกนี้เยอะนะพลังงานสะอาดนะอันนี้ก็เป็นถือเป็น value creation อันหนึ่งนะแล้วก็ medical wellness hub นะทั้งหมอทั้งแพทย์อะไรก็เก่งรวมถึงคนไทยก็มี service mind ที่ชาวต่างชาติเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหประเทศไทยคนไทยนี่ เรื่อง service นี่ถือว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งในประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ย Digital Service Nation นะฮะนี่คืออุตสาหกรรมใหม่ที่จะสร้างมูลค่านะประเทศไทยเป็น Food Agriculture Tech Exporter เหมือนกับเมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะจีนอะไรนะ500,000 ล้านใช่ไหมฮะพี่จิระ 500,000 ตันใช่ไหม
ครับ ครับ
ข้าวนะฮะ ก็มันก็มีนัยยะหลาย ๆ อย่างในเรื่องนี้นะฮะ ก็คือในเรื่อง Food Agriculture Tech Exporter นะเหมือนในหลวงร.9เนี่ยเคยพูดว่า เงินทองเนี่ยไม่ใช่ของจริงแต่ข้าวเนี่ยคือของจริงนะฮะนั่นคือ
ครับ
value นะฮะ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็เป็น Tourism 4.0 เฉพาะกลุ่มรายได้สูง
ครับ
นะฮะคือก็ต้องวาง position หน่อยนะเป็น เล่นตลาดบน เพราะว่าเรามีทรัพยากรท่องเที่ยวที่สุดยอดเยอะแยะนะฮะแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็น hub การลงทุนของอาเซียนนะฮะนี่แหละคือ 6 กลุ่มของ value proposition ใน Thailand Business Model ในช่วง 10 ปีนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ ในส่วนของ Channel นะ Channel คือช่องทาง ไทยจะต้องเป็นช่องทางใช้ช่องทางใหม่เป็นหลักครับพี่จิระดิจิตอลนะ Open Data อาเซียน เขาเรียกอะไรอาเซียน Grid นะพลังงานนะ Energy แพลตฟอร์มสุขภาพ Supply Chain Logistics นะแล้วก็ E-commerce นะเพื่อส่งออกสินค้าเกษตรและอาหาร นี่คือช่องทางใหม่ๆ ที่ต้องสร้างขึ้นมารองรับThailand Model นะใน 10 ปีข้างหน้า
ครับ
แล้วก็การสร้างความสัมพันธ์นะ Customer Relationship รัฐต้องโปร่งใสนะฮะ ต่อไปเราอาจจะเอาทองคำมาสร้างถนนได้ในอนาคตถ้าเกิดเราโปร่งใสนะฮะ
อืม
ลดดุลพินิจเพิ่มกฎที่ชัดเจนนะบางทีก็ มีอะไรที่สองมาตรฐานนะฮะใช้ดุลพินิจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ยระบบการให้บริการประชาชนที่ง่ายและสั้นที่สุดนะฮะ การบริการเฉพาะกลุ่มเช่น wellness นะ medical care digital service นะนี่คือในเรื่องของ customer relationship ครับพี่แล้วก็เรื่องรายได้หลักของประเทศ revenue stream นะ ถ้าเกิดเรา สามารถเป็น value creation ได้ เราก็จะมีรายได้จากเรื่องพลังงานสะอาด บริการสุขภาพท่องเที่ยวนะ medical นะ medical health Care Tourism นะธุรกิจดิจิทัลเกษตรเทคโนโลยีนะฮะ บริการโลจิสติกส์และศูนย์กลางค่าใช้จ่ายภูมิภาคนะรายได้จากกองทุนความมั่งคั่ง แห่งชาติอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือ revenue stream นะแล้วก็ key resource นะฮะต้องมีแรงงานคุณภาพสูงฮะพี่จิระนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเราจะสร้างประเทศให้เป็น value creation economy เนี่ย แรงงานเราก็ต้องมีคุณภาพนะฮะโครงสร้างพื้นฐานพลังงานสะอาดโครงสร้างดิจิทัล
อืม
ศูนย์ข้อมูล Data Center นะฮะความร่วมมืออาเซียนนะฮะซึ่งตอนนี้ดูแล้วไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะจากกรณี ที่ ความขัดแย้งไทยเขมรนะฮะ แล้วก็เทคโนโลยีที่ไทยพัฒนาขึ้นมาเองนะฮะ พี่จิระมีคอมเมนต์อะไรไหมฮะก่อนที่ผมจะไปในอีกสามองค์ประกอบที่เหลือ
ก็10 ปีนี้คงเวลาจะทำทันหรือเปล่า การบ้านโจทย์ที่เสนออยู่ว่าเป็นโมเดลธุรกิจใหม่เนี่ยมันก็คงไม่ง่ายๆ
ฮะ
ภาคเอกชนเนี่ยมีความ
ฮะ
มีแรงพลังขับเคลื่อนอยู่แล้วล่ะแต่ว่าต้องการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยอย่างเต็มที่ด้วย
ฮะ
เวลาสั้นมาก
คือผมมองผมมองอย่างนี้ครับพี่จิระผมมองว่าบางทีเราอาจจะจัด priority แต่ที่แน่นอนเนี่ยรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลมาต้องแข็งแกร่งอ่ะแข็งแกร่งแล้วก็มี strategy ที่มองประเทศเป็นหลักไม่ใช่มองผลประโยชน์ของพรรคการเมือง
ครับ
เป็นหลักนะถ้าเกิดว่าไอ้ส่วนเนี้ยปรับเปลี่ยนได้เนี่ย ผมมองว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีความพร้อมที่จะสามารถที่จะไปเร่งเครื่องได้อะนะเพราะประเทศไทยเราถือไม่ธรรมดานะพี่จิระเพียงแต่ว่าคนที่มาขับเนี่ยมัน
ครับ
ขับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเพราะนั้นก็คือฝากความหวังไว้ที่ประชาชนคนไทยแหละเลือกคนที่ถูกเข้าไปนะฮะมันไม่มีคนดีที่สุดหรอกแต่เลือกคนที่มันเหมาะที่จะมาขับเคลื่อน ในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าโอ้โหประเทศตอนนี้โลกมันปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างถ้าเกิดไทยเรายังทำเหมือนเดิมนะ เราก็จะสาละวันเตี้ยลงนะฮะเศรษฐกิจจะซบเซา อย่างเงี้ยเพราะว่า คนขับรถมันขับไม่เก่งไงพี่จิระนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาคนขับรถเก่งๆขับรถประเทศไทยเก่งๆขับ business model เก่งๆมันก็จะไปได้นะครับ อ่ะคราวนี้นะฮะเรื่องกิจกรรมหลักๆก็คือต้องปฏิรูปกฎหมายนะฮะพัฒนาแรงงานลงทุนในพลังงานสะอาดเทคโนโลยีทำให้บริการสุขภาพและท่องเที่ยวมีมูลค่าสูงขึ้นนะฮะผลักดันสตาร์ทอัพและ R&D นะฮะ แล้วก็ Key Partner นะภาครัฐเอกชนนะอันนี้สำคัญมากเลยไอ้ตัว PPP นะฮะต้องใช้ ศักยภาพของเอกชนไทยเนี่ยซึ่งถือว่าไม่ธรรมดา
อืม
นะเอามาใช้ประโยชน์เหมือนกับที่ รัฐบาล4 เดือนของ นายกอนุทินเนี่ยเชิญรัฐมนตรีพาณิชย์ที่เป็นนักธุรกิจมาเนี่ย สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องภาษีวางหมากวางเกมให้เราประเทศไทยประเทศเล็กๆเนี่ยเราสามารถที่จะต่อรองกับประเทศมหาอำนาจได้เพราะวิธีการคิดนะของคนที่เป็นมืออาชีพนะ นี่ก็คือการเอาภาคเอกชนมาใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ อาเซียนนักลงทุนต่างประเทศสถาบันการศึกษาบริษัทเทค ระดับโลกนะ แล้วก็ cost structure นะครับ ก็คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานพลังงานการลงทุนด้านดิจิทัลงบพัฒนาคนการวางระบบข้อมูล งบการทูตและความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะฮะอันนี้สำคัญมากนะฮะ เอาละครับนะฮะนี่ก็คือ Business Model ของไทยในอีก10ปีข้างหน้าซึ่งจะทำได้ หรือไม่ได้นะฮะคือมันทำได้แน่นอนฮะพี่จิระแต่ว่ามันจะไปตามเป้าที่อยากจะให้เป็นหรือเปล่า นะฮะคนที่จะตัดสินใจเนี่ยไม่ใช่ใครล่ะคือคนไทยเนี่ยแหละ
อืม
เลือกคนที่ถูกเข้าไปนะคนที่ใช่ที่สุดแต่คนที่ดีที่สุดในโลกนี้คงไม่มีแต่คนที่ใช่ที่เหมาะกับสถานการณ์เนี่ยไอ้ business model ไทยเนี่ยมันน่าจะไปได้ไม่มากก็น้อยน่าจะเห็นมรรคเห็นผลครับพี่จิระนะครับ
มีตัวเลือกยังเสหนุ่ยจากการบ้านที่โจทย์ที่ให้มาเนี่ย พรรคไหนกลุ่มไหนมีความหวังไม่ต้องบอกก็ได้ฮะ
คือถ้าเกิดถามผมนะพี่ ผมมองคนคือมองคนที่สามารถวางหมากวางเกมแล้วแก้ปัญหาตอนนี้ได้คือวางทั้งระยะสั้นแล้วก็วางทั้งระยะยาวที่เห็นอยู่เนี่ยผมไม่บอกว่าเป็นใครแต่
มีไหม
ผมอยากให้ประเทศไทยมีคนแบบเนี้ย คนแบบเนี้ยที่มา สามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เราที่ประเทศไทยมี ได้อย่างทันสถานการณ์ทั้งระยะสั้นระยะยาว
อ่ะ
เราไม่บอกนะว่าใครแต่ตอนเนี้ย
เห็นตัวอยู่ใช่ไหมจะได้รู้ว่ามีความหวังเห็นตัวอยู่นะ
เห็นตัวอยู่ ใช่เห็นตัวอยู่แต่ว่าแน่นอนเขาคงไม่ใช่คนที่ดีที่สุดหรอกพี่มันไม่มีคนดีที่สุดในโลกนะมันมีแต่คนที่เหมาะ
โอเค
นะฮะ เพราะว่าการเมืองมันก็คือการเมืองมันก็จะมีทั้งผลประโยชน์ของพรรคผลประโยชน์ของประเทศแต่คราวเนี้ยเฮ้ยมันจะ
ครับ
วางน้ำหนักยังไง
ครับ
นะฮะตอนนี้เราก็เห็นตัวอยู่แล้วมันก็มีไม่กี่คนหรอกนะฮะแต่ไม่บอกไปเดาเอาเอง
เอา ได้ครับ
นะฮะ
ใกล้ๆเลือกตั้งให้มาบอกแล้วกัน
นะใกล้มาบอกนะฮะแต่ผมอะผมตัดสินใจแล้วผมก็ไม่ได้ชอบเขานะแต่ผมว่า
<laughs> อ่ะ มาใบ้มาใบ้
เราต้องการคนแบบเนี้ยคนที่คิดเป็น
โอเค
นะฮะ
ได้
อะโอเคก็ประมาณนี้ฮะพี่นะฮะ
ได้ครับ ชัดเจนถ้ามีความหวังมีความหวังฟังแล้วมีความหวังก็ไปช่วยกันคิดช่วยกัน
เรื่องราวของ ใช่ครับ
ทำให้เกิดขึ้นจริงนะฮะวันนี้ขอบคุณเสหนุ่ยที่นำเรื่องนี้มาคุยกับเราให้เกิดความหวังอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับพี่จิระสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ